รถเมย์จะมาร้อนก็ร้อนฝนก็เยอะมลพิษก็เต็มไปหมดไม่รู้จะได้ไปโรงเรียนก่อนหรือได้ลงโรงก่อนกันแน่เฮ้ยแกใจเย็นนี่ไงรถมาแล้วไปเลยไปแกเห็นต้นไม้ต้นนั้นปะที่มันตายอยู่ตรงป้ายรถเมย์อะมันตายเพราะควันจากรถลุงปะเนี่ยเออจริงป่าในสิ่งแวดล้อมถูกทำลายหมดแล้วอืมก็รถที่ลุงขับอะปล่อยควันเสียออกมาตั้งเยอะเออเนี่ยรู้อะไรปะ รถเม์อะที่ใช้น้ำมันดีเซล1ลิตรอะจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาตั้ง2.66กิโลกรัมเลยนะแก2 6 6กิโลกรัมเยอะขนาดนั้นเลยจริงดิใช่ปะโคตรเยอะเลยนี่ลุงนี่ลุงลุงขับรถเมย์นุ่นเก่าอะมันไม่ดีต่อสุขภาพแถมยังทําลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะเด็กสมัยนี้อะไรนิดหน่อยก็บนไก่ควันแค่เนี้ยเอ้าลุงมันก็เรื่องสุขภาพปะขับรถจนเป็น10ปีแล้วไม่เห็นจะมีใครเป็นไรเลย แล้วลุงคิดว่าที่โลกมันร้อนแบบนี้เพราะอะไรกันล่ะส่วนหนึ่งก็เป็นพอการ์ดคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากรถลุงอะไรแปลปไปไปรไปลรไปลราขาดราขาดลราาลเรไปลรไปยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ s w 2 Take นงนะคะแกลองดูอันนี้ดิลิปยกสวยมากหห้าเท่าเฮ้ยมันน่ารักมากเออเดี๋ยวขอดูแล้วกันเอ้ย แกว่าลุงคนนั้นคุณป้าไอ้ลุงคนนั้นไงที่ขับรถเมย์ให้เราอะอ๋อเออเไปทักกันไปทักกันลุงม,มานั่งทําอะไรตรงนี้เนี่ยเราไม่ไปขับรถเมย์แล้วหรอเอาตัวเองสองคนนี่แล้วเหรอ,อ,อรถลุงม,มันเสียพึ่งออกมาได้สองรอบเองอเน,นี่ยก็นั่งรอคนมารับเออลุงม่วนดูข่าวรถเมย์อีวีมาด้วยอีวงอีวีอะไรนะล่ะลุงไม่เคยเห็นรู้จักสักที นี่ลุงขับรถเมย์มาเป็นสิบปีจริงปะเนี่ยม่รู้จักได้ไงก่อนเก okay, อย่าไปพูดแบบนั้นเนี่ยลงุงลองดูดิลองดูลองดูงดทุกคนคงทราบกันดีนะคะว่าสภาพอากาศช่วงนี้ค่อนข้างแปรปรวนฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาลหมายความว่าโลกของเรากําลังอยู่ในสภาวะโลกร้อนค่ะซึ่งเกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงโดยเฉพาะควันจากรถสาธารณะอย่างรถเมย์ค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นกันดีนะครับว่ารถเมย์ทุกวันนี้ปล่อยควันดำมากแค่ไหนแต่ ตอนนี้รถเมย์ได้พัฒนากลายเป็นรถเมย์อีีเปลี่ยนจากการใช้น้ำมันดีเซลไปใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าที่เป็นพลังงานสะอาดพลังงานสะอาดเป็นพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ก่อให้เกิดมลพิษที่เป็นอันตรายเหมือนกับพลังงานประเภทอื่นๆและไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศาโลกซึ่งเป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อนโดยพลังงานในรถเมย์อีได้มาจากโซลาร์เซลล์ซึ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์รถเมย์อวีได้พัฒนาให้ใช้พลังงานแบตเตอรี่สู่มอตเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนทำให้ไม่มีการปล่อยไอเสียหรือกาหนจกกกกไม่่อใ้เิ� อีกทางมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงถูกกว่าน้ำมันอีกด้วยค่ะคาดว่าในอีก7ปีจะช่วยลดกาด๊าซเรือนกระจกได้100ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อคันใน1่ปีซึ่งส่งผลต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนมากๆครับแล้วคุณล่ะอยากจะเปลี่ยนมาขับรถเมย์อีวีกันแล้วหรือยังครับเออมันก็เข้าท่าดีเนาะใช่ใช่หนูว่าลุงอ่ะลองเปลี่ยนมาขับรถเมย์อีวีแทนดูดีไหมเออจะกลับไปคิดดูแล้วกันขับรถเมย์รุ่นเก่าอ่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพ ก็เป็นพอกาสคาร์รบอนไดออกไซด์ที่มาจากรถลุงอะไรหนูว่าลุงอ่ะลองเปลี่ยนมาขับรถเมย์อีวีแทนดูดีไหมแล้วคุณล่ะอยากจะเปลี่ยนมาขึ้นรถเมย์อีวีกันแล้วหรือยังครับอ,อกาแฟร้านนี้อร่อยดีเนาะเออเราก็ชอบเหมือนกัน ลุงแล้วลุงมาทําอะไรที่นี่หรอคะลุงมาสมัครขับรถอีวีแล้ได้มาขับรถอีวีสายนี้แล้วพวกหนูล่ะมาทําอะไรที่นี่อ๋อพวกเราอะมาเพิ่มาคของกับคุเนี่ยที่นี่ค่ะเออแล้วลุงเป็นไงบ้างคะเปเปลี่ยนเป็นขับรถ E ีวีมันดีมากๆเลยมันเป็นพลังงานสะอาดใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ได้ใช้พลังงานน้ํามันเหมือนแต่ก่อนที่เขาเรียกว่าพลังงานอะไรนะพลงงาซรเออใช่ใช่ใช่ ควันก็ไม่ดําเสียงก็ไม่ดังแล้วก็ไม่ร้อนเหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะลูกค้าลุงอ่ะชมกันเยอะเลยลุงขอบคุณพวกหนูมากๆนะที่แนะนําลุงดีแล้วแหละลุลงอีกอย่างนะรถอีวีอ่ะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่จะมาเปลี่ยนโลกเลยแถมยังดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกอนะ่ะใช่ปะอืมแล้วจะไปไหนกันล่ะไปฟังหนูอะลุงป่ะเดี๋ยวลุงไปส่งขอบคุณค่ะ